คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ มันบ่อยู่เนาะ มันก็เลยบ่ได้เข้ามาคุ้มปานใดนะคะนั่นแหละ พ่อใหญ่แล้วก็ บ่ได้อยู่แม่น้ำเบิ่งน้ำเบิ่งพี่น้องเอ้ยน้ำ นั่นต้นนั่นเอ็ดแลเพิ่น พ่อใหญ่ข่อยเพิ่นก็ยากตำบักแตงเนาะค่ะทุกคนจ๋า นี่ค่ะยันบ่อยู่เนาะ มันก็เลยบ่ได้เข้ามาคุ้มปานใดนะคะนั่นแหละ พ่อใหญ่แล้วก็ บ่ได้อยู่แม่น้ำเบิ่งน้ำเบิ่งพี่น้องเอ้ยน้ำนั่นต้นนั่นเอ็ดอุ้ยมาเบิ่งก่อนลมแห้งน้ำเบิ่งหนึงเนาะค่ะทั้งลมทั้งฝนบ่กล้าเปิดกล่องให้เบิ่งว่าลมแห้งส่ำใดนะคะทุกคนจ๋านี่กำลังดอกนะคะกำลังดอกโอ้ยพี่น้องเอ้ยค่อย เสือกมันขาดอุ้ยบ่แม่นหักแล้วบ่ อุ้ยลมโพดพี่น้องเอ้ยลมแห้งโพดพุ่นน่ะ อุ้ยตะเลี่ยงหักแม่ เนี่ยอุ้ยมาเบิ่งก่อนลมแห้งน้ำเบิ่งหนึงเนาะค่ะทั้งลมทั้งฝนบ่กล้าเปิดกล่องให้เบิ่งว่าลมแห้งส่ำใดนะคะทุกคนจ๋านี่กำลังดอกนะคะกำลังดอกโอ้ยพี่น้องเอ้ย เสียงอึ้งห้องเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ายังบ่ทันคำดอกว่า ลกบ่จ้าทุกคนจ๋าย่างเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ บ่นี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเพิ่นดอกค่ะแต่ว่าแค่เพิ่น พ่อใหญ่ข่อยเพิ่นก็ยากตำบักแตงเนาะค่ะทุกคนจ๋า นี่ค่ะเนี่ยปาดหงายท้องปางงางไปแงงแล้วว่าพุทราข่อย จากการไป ปฏิบัติธรรมกลับมาเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาดูแล้วปิ่นทองปางงาง พ่อใหญ่เลี้ยงต้นนี้หักไหมได้เถอะว่า แม่เบิ่งคือหักไหม นี่เจ้ามาจะได้เจ้าบ่เอาเสียมมา คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ค่อย เสือกมันขาดอุ้ยบ่แม่นหักแล้วบ่ อุ้ยลมโพดพี่น้องเอ้ยลมแห้งโพดพุ่นน่ะ อุ้ยตะเลี่ยงหักไหม แน่หักไหม ป้าสิได้แท้ เพราะว่าแม่นะ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ หักไหม ป้าสิได้แท้ เพราะว่าแม่นะไปเบิ่งพุทราก่อนเด้อ ผู้น่ะเสียงกบเสียงอึ่งห้อง ว่า อึ่งอยู่ตัวเดียวเพิ่นห้อง นั่นรัวเลยพี่น้องมันล่มน่ะ กำลังดอกกำลังดกนะจ๊ะทุกคนจ๋านี่ ติดดอกติดหน่วยอยู่แต่ว่าหางจักสิใหญ่บ่เด้อพุ่นน่ะกำลังงามเด้อจ้ะทุกคนพุ่นน่ะจ้ะ ฝนตกแห้งจ้าทุกคนจ้า ย่างรอเบิ่งสวนก่อนจ้ะฝนตกแห้งโพดเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ พุทราค่อยล่มแม่พี่น้องเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งพุทราก่อนเด้อ พุ่นน่ะเสียงกบเสียงอึ่งห้อง ว่า อึ่งอยู่ตัวเดียวเพิ่นห้อง นั่นค่อย เสือกมันขาดอุ้ยบ่แม่นหักแล้วบ่ อุ้ยลมโพดพี่น้องเอ้ยลมแห้งโพดพุ่นน่ะ อุ้ยตะเลี่ยงหักแม่ เนี่ย คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ อุ้ยมาเบิ่งก่อนลมแห้งน้ำเบิ่งหนึงเนาะค่ะทั้งลมทั้งฝนบ่กล้าเปิดกล่องให้เบิ่งว่าลมแห้งส่ำใดนะคะทุกคนจ๋านี่กำลังดอกนะคะกำลังดอกโอ้ยพี่น้องเอ้ยรัวเลยพี่น้องมันล่มน่ะ กำลังดอกกำลังดกนะจ๊ะทุกคนจ๋านี่ ติดดอกติดหน่วยอยู่แต่ว่าหางจักสิใหญ่บ่เด้อพุ่นนะกำลังงามเด้อจ้ะทุกคนพุ่นน่ะจ้ะหักไหม ป้าสิได้แท้ เพราะว่าแม่นะ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ หักไหม ป้าสิได้แท้ เพราะว่าแม่นะ เสียงอึ้งห้องเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ายังบ่ทันคำดอกว่า ลกบ่จ้าทุกคนจ้าย่างเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ บ่นี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเพิ่นดอกค่ะแต่ว่าแค่เพิ่น พ่อใหญ่ข่อยเพิ่นก็ยากตำบักแตงเนาะค่ะทุกคนจ้า นี่ค่ะยากพุ่นนะ ต้นไม้ก็บ่ได้ น้องเอ้ยมันมีอยู่สองต้นเนาะค่ะงามันน้อยเนาะค่ะมันเอ็นเนาะค่ะเนาะเฮ็ดบ่ทันนะคะ ว้ายพ่อใหญ่มันบ่อยู่เนาะ มันก็เลยบ่ได้เข้ามาคุ้มปานใดนะคะนั่นแหละ พ่อใหญ่แล้วก็ บ่ได้อยู่แม่น้ำเบิ่งน้ำเบิ่งพี่น้องเอ้ยน้ำ นั่นต้นนั่นเอ็นแม่เพิ่น พ่อใหญ่ข่อยเพิ่นก็ยากตำบักแตงเนาะค่ะทุกคนจ๋า นี่ค่ะแม่เพิ่น พ่อใหญ่ข่อยเพิ่นก็ยากตำบักแตงเนาะค่ะทุกคนจ๋า นี่ค่ะเนี่ยอุ้ยมาเบิ่งก่อนลมแห้งน้ำบางนึงเนาะค่ะทั้งลมทั้งฝนบ่กล้าเปิดกล่องให้เบิ่งว่าลมแห้งส่ำใดนะคะทุกคนจ๋านี่กำลังดอกนะคะกำลังดอกโอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่เพิ่น พ่อใหญ่ข่อยเพิ่นก็ยากตำบักแตงเนาะค่ะทุกคนจ๋า นี่ค่ะเนี่ยข่อย เสือกมันขาดอุ้ยบ่แม่นหักแล้วบ่ อุ้ยลมโพดพี่น้องเอ้ยลมแห้งโพดพุ่นน่ะ อุ้ยตะเลี่ยงหักแม่ เนี่ย ฝนตกแห้งจ้าทุกคนจ้า ย่างรอเบิ่งสวนก่อนจ้าฝนตกแห้งโพดเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ พุทราค่อยล่มแม่พี่น้องเดี๋ยวสิ คุดจะได้ได้นะแม่บ่แม่นหักตินั่น บ่ แม่มันคือหักแม่ไปตาสีดายแท้ ลมปางงางเลยพี่น้องเอ้ยฝนแห้งโพด น้ำไหลรั่วยางมาเบิ่งก่อนขับเป็นจะไดเนาะ ต้นนั่นโอ้ยโอ้ย เอาเสียมานำเด้อพ่อใหญ่เอ้ย คุณน่ะคุณน่ะ พี่น้อง เสียงอึ้งห้องเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ายังบ่ทันคำดอกว่า ลกบ่จ้าทุกคนจ้าย่างเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ บ่นี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเพิ่นดอกค่ะแต่ว่าค่อย เสือกมันขาดอุ้ยบ่แม่นหักแล้วบ่ อุ้ยลมโพดพี่น้องเอ้ยลมแห้งโพดพุ่นน่ะ อุ้ยตะเลี่ยงหักแม่ เนี่ยอุ้ยมาเบิ่งก่อนลมแห้งน้ำบางนึงเนาะค่ะทั้งลมทั้งฝนบ่กล้าเปิดกล่องให้เบิ่งว่าลมแห้งส่ำใดนะคะทุกคนจ๋านี่กำลังดอกนะคะกำลังดอกโอ้ยพี่น้องเอ้ย เสียงอึ้งห้องเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ายังบ่ทันคำดอกว่า ลกบ่จ้าทุกคนจ๋าย่างเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ บ่นี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเพิ่นดอกค่ะแต่ว่าพุ่นน่ะ ต้นไม้ก็บ่ได้ น้องเอ้ยมันมีอยู่สองต้นเนาะค่ะงามันน้อยเนาะค่ะมันเอ็นเนาะค่ะเนาะเฮ็ดบ่ทันนะคะ ว้ายพ่อใหญ่มันบ่อยู่เนาะ มันก็เลยบ่ได้เข้ามาคุ้มปานใดนะคะนั่นแหละ พ่อใหญ่แล้วก็ บ่ได้อยู่แม่น้ำเบิ่งน้ำเบิ่งพี่น้องเอ้ยน้ำ นั่นต้นนั่นเอ็นหักแม่ ป้าสิได้แท้ เพราะว่าแม่นัดนะ ต้นไม้ก็บ่ได้ น้องเอ้ยมันมีอยู่สองต้นเนาะค่ะงามันหน่อยเนาะค่ะมันเอ็นเนาะค่ะเนาะเฮ็ดบ่ทันนะคะ ว้ายพ่อใหญ่อุ้ยมาเบิ่งก่อนลมแห้งน้ำบางนึงเนาะค่ะทั้งลมทั้งฝนบ่กล้าเปิดกล่องให้เบิ่งว่าลมแห้งส่ำใดนะคะทุกคนจ๋านี่กำลังดอกนะคะกำลังดอกโอ้ยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ปาดหงายท้องปางงางไปแงงแล้วว่าพุทธาข่อย จากการไป ปฏิบัติธรรมกลับมาเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาดูรัวเลยพี่น้องมันล่มน่ะ กำลังดอกกำลังดกนะจ๊ะทุกคนจ๋านี่ ติดดอกติดหน่วยอยู่แต่ว่าหางจักสิใหญ่บ่เด้อพุ่นนะ กำลังงามเลยจ้ะทุกคนพุ่นน่ะจ้ะ อุ้ยมาเบิ่งก่อนลมแห้งน้ำบางนึงเนาะค่ะทั้งลมทั้งฝนบ่กล้าเปิดกล่องให้เบิ่งว่าลมแห้งส่ำใดนะคะทุกคนจ๋านี่กำลังดอกนะคะกำลังดอกโอ้ยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ เสียงอึ้งห้องเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ายังบ่ทันคำดอกว่า ลกบ่จ้าทุกคนจ๋าย่างเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ บ่นี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเพิ่นดอกค่ะแต่ว่า ฝนตกแห้งจ้าทุกคนจ้า ย่างเลาะเบิ่งสวนก่อนจ้าฝนตกแห้งโพดเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ พุทราค่อยล่มแม่พี่น้องเด้อสิ เสียงอึ้งห้องเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ายังบ่ทันคำดอกว่า ลกบ่จ้าทุกคนจ้าย่างเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ บ่นี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเพิ่นดอกค่ะแต่ว่ารั่วเลยพี่น้องมันล่มน่ะ กำลังดอกกำลังดกนะจ้ะทุกคนจ๋านี่ ติดดอกติดหน่วยอยู่แต่ว่าหางจักสิใหญ่บ่เด้อพุ่นนะ กำลังงามเลยจ้ะทุกคนพุ่นน่ะจ้ะมันบ่อยู่เนาะ มันก็เลยบ่ได้เข้ามาคุ้มปานใดนะคะนั่นแหละ พ่อใหญ่แล้วก็ บ่ได้อยู่แม่น้ำเบิ่งน้ำเบิ่งพี่น้องเอ้ยน้ำ นั่นต้นนั่นเอ็ดแลเพิ่น พ่อใหญ่ข่อยเพิ่นก็ยากตำบักแตงเนาะค่ะทุกคนจ๋า นี่ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อ มันบ่อยู่เนาะ มันก็เลยบ่ได้เข้ามาคุ้มปานใดนะคะนั่นแหละ พ่อใหญ่แล้วก็ บ่ได้อยู่แม่น้ำเบิ่งน้ำเบิ่งพี่น้องเอ้ยน้ำ นั่นต้นนั่นเอ็ดรัวเลยพี่น้องมันล่มน่ะ กำลังดอกกำลังดกนะจ๊ะทุกคนจ๋านี่ ติดดอกติดหน่วยอยู่แต่ว่าหางจักสิใหญ่บ่เด้อพุ่นนะ กำลังงามเลยจ้ะทุกคนพุ่นน่ะจ้ะแล้วปิ่นทองปางงาง พ่อใหญ่เลี้ยงต้นนี่หักไหมได้เถอะวะ แม่เบิ่งคือหักไหม นี่เจ้ามาจะได้เจ้าบ่เอาเสียมมา นางมาเบิ่งก่อนขับเป็นจะไดเนาะ ต้นนั่นโอ้ยโอ้ย เอาเสียมานำเด้อพ่อใหญ่เอ้ย พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พี่น้อง คุดจะได้ได้นะแม่แม่นหักตินั่น บ่ แม่เบิ่งคือหักแม่ไปตาสีได้แท้ ลมปางงางเลยพี่น้องเอ้ยฝนแห้งโพด น้ำไหลรั่วแล้วปิ่นทองปางงาง พ่อใหญ่เลี้ยงต้นนี่หักไหมได้แท้วะ แม่เบิ่งคือหักไหม นี่เจ้ามาจะได้เจ้าบ่เอาเสียมมา ขุดจะได้ได้นะแม่บ่แม่นหักตินั่น บ่ เนี่ยมันคือหักแม่ไปตาสีดายแท้ ลมปางงางเลยพี่น้องเอ้ยฝนแห้งโพด น้ำไหลรัวหักแม่ ป้าสีดายแท้ เพราะว่าแม่นัดนะ ต้นไม้ก็บ่ได้ น้องเอ้ยมันมีอยู่สองต้นเนาะค่ะงามันหน่อยเนาะค่ะมันเอ็นเนาะค่ะเนาะเฮ็ดบ่ทันนะคะ ว้ายพ่อใหญ่ เสียงอึ้งห้องเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ายังบ่ทันคำดอกว่า ลกบ่จ้าทุกคนจ้าย่างเลาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะ บ่นี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเพิ่นดอกค่ะแต่ว่า ฝนตกแห้งจ้าทุกคนจ้า ย่างเลาะเบิ่งสวนก่อนจ้าฝนตกแห้งโพดเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ พุทราค่อยล่มแม่พี่น้องเดี๋ยวสิป้า